อ้าวเลย <laughs> สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ ลูกชายนะ ดินมากองหลายเที่ยวแล้วนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็จะดันนะดันให้เสมอตัวนี้ นี่นะฮะ กองไว้แล้วห้ารถนะ หกรถนะ ตรงนี้ก็จะเกลี่ยมานี่เลยนะ นี่ฮะจะดัน ไล่ระดับอยู่นะฮะเนี่ยจะให้เสมอพื้นตัว ของบ้านลูกชายนะ นี่บ้านลูกชายคนโตครับอันนี้นะอันนี้จะสร้างให้คนเล็กนะ ระวังระวังกำแพงเขา <laughs> นี่ก็จะเทราดมาเนี่ย อ่ะมาแล้วครับอีกคันหนึ่งเหลืออีกสองคันนะอ่า อ่าถอยเลยถอยเลย อ่าถอยมาถอยมา คันที่แปดนะฮะ คันที่แปดคันที่แปด เดินหน้า อ่า อ่าถอยเลย อ่าถอยมาถอยมา อีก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  อีกอีก พอ พอแล้ว พอพอ อ้าวเลย <laughs> อ่า ไป อ่านี่ก็ดันมา <laughs> ดันง่ายเลยทีนี้ <laughs> อ่า สองรถ อ่า โอเค ครับนี่ก็ดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะ นี่ไม่ได้ขนขยะไปทิ้งงั้นก็จะใส่ให้เต็มนะอีกรถนึงก็เต็มแล้วนะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว มันต้องมีมาอีกนะตอน อ่าเข้าบ้านนะ พอสร้างบ้านพอเทคานแล้วก็ยกดินพวกนี้เข้าไป ในห้องนะ ต้องเทคานสูงนะ น่าจะไม่พอนะดินกี่รถหกรถนะ น่าจะไม่พอนะ เนี่ย มันก็ได้สูงระดับเท่ากับของพี่ชาย พี่ชายเขาเนี่ย อย่างน้อยๆอีกสามรถนะน่าจะพอ โอเค นะฮะ ก็เสมอกันแล้ว ก็เหลืออยู่มุมนี้เองนะประมาณรถหนึ่งนะ เป็นคนขยะออก เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ